สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะทำผัดไทยกุ้งนะคะผัดไทยสูตรน้องบี อร่อยและหน้าตาดีเหมือนคนทำไม่ใช่นะเพื่อนพูดเลยนะคะอันนี้เวลาบีทำอาหารไทยก็จะ น้ำมันหมูนะเพื่อนนะ แล้วก็หอมแล้วก็อันนี้หัวไชเท้าแห้งหรอหัวไชโป๊นะเพื่อนเนาะ อันนี้น้ำมันนะ น้ำผัดไทยบีก็ทำเองอันนี้มันกุ้งเนาะเวลาที่บี ทำผัดไทยบีก็จะใส่มันกุ้งนะคะมีกุ้งมีเส้นเส้นมันจะแข็งๆนะเพื่อนเส้นที่เมืองนอกเราต้องใส่น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะไปที่กระทะกันนะจ๊ะ เอาออกก่อนนะจ๊ะเพื่อนเดี๋ยวมันจะเหลือตัวละสิบบาทนะคะ บีไม่มีเต้าหู้นะเพื่อนนะ ก็ไม่ต้องใส่ เส้นลงไปจ้าบุ้ม ใส่มันกุ้งไปมันก็จะสีสวยเนาะเพื่อนเนาะ เทเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหแม่เจ้า เทเลยจ้ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนจานอันบะเอกเลยนะคะเพื่อนผัดไทย บายน้องบีอร่อยและหน้าตาดีเหมือนคนทำไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีรอบสองนะคะเพื่อนเป็นยังไงผัดไทยบีอ๋ออลังการมาก อลังการงานจานยักษ์นะคะเพื่อนกินผัดไทยวันนี้หน้าสดไม่มีคิ้วก็คือวันหยุดแห่งชาตินะคะเพื่อนจ๋า น้องบีจะกินผัดไทยโอ้โหกินหมดนี่ท้องแตกนะคะเพื่อนชิมฝีมือตัวเองนะจ๊ะ กินไม่หมดนะคะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแยกแยกแยกเดี๋ยวพี่สาวมานะคะ เออเราเป็นพระพี่สาวเป็นเด็กวัดกินทีหลังนะคะมาช้าก็กินทีหลังเลยเนาะ อร่อย บอกแล้วผัดไทยบีบีอร่อยและหน้าตาดีเหมือนคนทำนะจ๊ะ หน้าสดก็ออกกล้องนะเพื่อนบีไม่อายนะคะ เมื่อก่อนอายอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่อายแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไมกลายเป็นคนหน้าด้านไปเรียบร้อยนะเพื่อน อืม อร่อย เดี๋ยวไปกิน บีก็จะบ่นอะไรให้เพื่อนฟังนะคะเพื่อนเนาะ บอกเพื่อนๆคร่าวๆนิสัยน้องบีคร่าวๆเผื่อนะคะ เผื่อคนบางคนเขาไม่รู้นะเพื่อนอาจจะเห็นว่า บีพูดเล่นพูดขำพูดหยอกอะไรเงี้ยแต่บีเป็นคนแบบจริงจังนะเพื่อนบี เวลาที่บีทำงานนู่นนี่อยู่กับ ลูกน้องอะไรบีไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคนเป็นเหมือนไบโพล่าเหมือนที่เพื่อนๆเห็นตามเวทีเพื่อนนะบีไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะเพื่อนเนาะ ทีนี้เวลาที่คนทำให้บีไม่ชอบนะเพื่อนไม่ชอบนะเออบีคิดว่าเขาต้องมาฟังเขาต้องฟังนะ ทีเนี้ย บีไม่ชอบบีก็จะเฉยๆนะคะเพื่อนไม่เฉยอ๋อไม่ชอบฉันไม่ชอบ แล้วพอหมดจากความไม่ชอบเนี่ยถ้าคนคนที่บีไม่ชอบเนี่ยนะก็ยังมาแซะยังมา มาลุ่มร่ามยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะมันจะขยับมาจากคำว่าไม่ชอบเป็นเกลียดนะนะ พอเราเริ่มเกลียดเนี่ยเราก็ไม่อยากเห็นหน้ายังไม่อยากเห็น เออไม่อยากเห็นอะไรที่มันมันเกี่ยวกับเขาเราก็อยู่ห่างๆเราก็อยู่ของเรานะ แต่ถ้าเขายังรุ่มร่ามรุ่มร่ามมัน ทำตัวเหมือนเหมือนทองไม่รู้ร้อนอะเพื่อนเนาะเออทำทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเขาทำอะไรมา ตัวเขาเองเขาก็รู้นะคะเพื่อนว่าวีบีรับรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออบีไม่เอ่ยชื่อใครนะคะแต่เขามาฟังเขาต้องรู้ว่าบีพูดถึงเขานะคะ บีไม่อยากพูดแต่บีพูดให้เขารู้ว่าวันหนึ่งถ้าบีทำอะไรนั่นคือบีสุดๆแล้วเนาะ พอเราเริ่มคำว่ามาเกลียดนะเพื่อนเนาะ มันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบทำไมฉันฉันไม่ชอบคนนี้อะไรเงี้ยเกลียด เออและและถ้าเขายิ่งแบบ ยิ่งมากๆขึ้นมันจะขยับมาเป็นคำว่ารังเกียจ เมื่อไหร่ที่บีสมองบีบอกบีว่าฉันรังเกียจคุณนะฉันรังเกียจคุณมากอย่างเงี้ย วันนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะบอกตัวเองว่าเราเราทนนะ ช่างเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ ถ้าเขายังยังไม่หยุดนะเพื่อนนะ บีจะ บีจะทำให้เขาแสบให้เขารู้ว่า บีบีที่เขารู้จัก ไม่ใช่คนนี้ บีแสบกว่าที่เขาคิดนะเพื่อนเนาะ บีไม่ชอบคนที่แบบ ทำผิดทำไม่ดีแล้วทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพื่อนเนาะ เขาต้องมาฟัง จะได้รู้ว่าบีเป็นคนแบบไหน นะคุณต้องหยุดนะอยู่ในส่วนในที่ที่คุณควรอยู่นะ รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ชอบคุณอย่ามามาวุ่นวายกับเขาเหมือนบีเนี่ยคนไม่ชอบบีนะเพื่อนนะ เรารู้นะเพื่อนๆคนไม่ชอบเนี่ยเรารู้ แต่ไม่ใช่ไปตีตีหน้ามึนทำแบบแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ใช่ มันคือการแสดงแล้วคุณไม่ต้องมากวนนะคะไม่ต้องมากวนบีนะเออ เมื่อไหร่ที่บีบีสุดจะทนเนี่ยบีเป็นคนที่สุดจะทนกับบีเป็นคนทนกับทุกอย่างนะเพื่อนเนาะ เราเราเจอมรสุมมาเยอะเราทนกับทุกอย่าง แต่ถ้าบีบอกว่าบีสุดจะทนและบีทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ต่อให้พ่อแม่บีเนี่ยมาบีอย่าทำเลยลูกอย่าช่างเขาเถอะหรืออย่าทำเลยหรือเพื่อนสนิทเพื่อนรักบีบอกบีอย่าทำเลยอย่าทำแบบนี้เลยสงสารเขาหรืออย่าทำเลยช่างเขาเถอะบีไม่ฟังใคร บีไม่ฟังใครแล้วบีบีเป็นคนจะทำให้สาแก่ใจบีนะแล้วบีก็จะหยุดบีเป็นคนแบบนี้นะบีบอกนิสัยบีก่อนนะ ต้องมาฟังบีนะไอ้คนที่มัน ที่บีพูดถึงเนี่ยบีไม่เอ่ยชื่อ แต่ให้คุณรู้ว่าฉันเป็นคนแบบนี้ เมื่อไหร่ที่บีลุกขึ้นมาทำนะคุณไม่มีที่ยืนบีบอกเลยนะ เออกินผัดไทยมันก็จะอร่อยมากบีพูดให้เป็น ให้ ให้ฟังนะเพื่อนบีบีสุดจะทนจริงๆนะ บีบีบีอดทนมานานนะ มานานมากนะบีพยายามเฉยๆเนาะ แต่แบบบีต้องพูดนะ คนเราคนเราจำเป็นไหมที่แบบ ไม่ชอบคุณก็มาบล็อกฉันสิ หรอ บีคนไม่ชอบบีบีก็ไม่เคยไม่เคยไปบอกว่าเธอเธอบล็อกฉันสิเพราะถ้าเธอไม่ชอบฉันก็เฉยเฉยเฉยๆไปสิคุณก็อยู่ของคุณฉันก็อยู่ของฉันใช่ไหมเพื่อนเนาะ อืมทำแบบนี้เป็นคนเหมือน เหมือนคนไม่มีใคร เสี่ยมสอนมานะสิ่งที่ทำอยู่เนาะเออทั้งๆที่ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ใช่ไหมเพื่อนเนาะ ขอตัวไปกินต่อนะคะเพื่อนแล้วก็มาพูดแค่นี้นะจริงๆแล้วบีไม่อยากพูดแต่บีสุดจะทนจริงๆเนาะขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนผัดไทยบายโนมีนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่มานั่งฟังบีบีบ่นนะคะไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ